คุณลุงชื่อลุงอะไรนะเมื่อกี้ลุง
มัดไหน โต๊ะสะเราปรับ
ลุงกด
ลุงกดเนาะ
นะ
ลุงกดเนาะ
สมกด
อ๋อ
นามสกุล
ออบน้อม
ออบน้อม
ออบ ออบน้อม
อยู่บ้านอำปึน
เนี่ย
ลุงกดออบน้อม
บ้านอำเป็น
บ้านอำปึน
นะคะอยู่บ้านอำปึน
บ้านอำปึล
บ้านอำปึนเนาะลุง
ครับ
บ้านอำเป็น
อืม
ไม่คล่องเนาะ
<laughs> สื่อสารยากมากนะคะ
หมู่ที
หมู่ที่อะไร
่ เลขที่
หมู่
15
วันที่15หมู่เสดยหมู่เสดย
ฮะ
บ้านอำ
หมู่หกหมู่เจ็ด
หมู่ 6 เลยเนาะ
หมู่หก
อืม
บ้านอำปึนหมู่หก
บ้านอำปึนหมู่หก
บ้านเลขที่
ฮะ
สมาน บ้าน
เลขที่15
เลขที่ 15
เลขที่ 15ลุงอายุกี่ปีคะลุง
อายุกี่ปี
นะ
อายุประมาณ
80
อายุรอง8ครับประมุยเลย
86
86
ตรงที่ลุงเขียนให้เมื่อกี้เนาะ
86
ตรงเลยนี่ตรงอายุด้วย
ตรงอายุเลย ที่ลุงเขียนให้เมื่อกี้เนี่ยที่เขามา
อยู่
ถูกไหม
บอก
ฮะ
ถูกไหมลุง
ถูกไหม
ถูก
ถูกไหม ถูกไหม
ถูกไหม
ถูกไหมเลขถูกไหม ถูกว่านี่วะ
มันจะก็อะไรมันจะก็สมองกี่
เอาบ่ มันสแกลปรับหรือแต่สำเนียง
อืมมีเสียงคนบอกมีเสียง
ง่ายหรือที่สำเร็จ
ได้
อ๋อมี
ปัน
เสี
เสียง
กี่มอยเคย
ยงเขาบอกมาเก้าตลกตกเก้าตลกตกเขาว่า
อื ม
บ่หรือที่สำเร็จมันเคยกี่
เลือ
บ่เคยธรรมดา
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงเนาะ
กี่มันปรับ
ได้ยินแต่เสียง
เก้าได้นะลุงเอาพูดไหม
เก้าตลกตก
เนี่ย
อืมแต่
เก้าตลกตกกีตาเก้าตลกตกกับ66กีตา66ตอน
ได้ยินแต่
เก้าตลกตก
สุดท้ายก็ว่า 99จบเท่านั้นเอง
อืม96ด้วยเนาะ
96
อืม
เก้าตลกตก
แต่ไม่เห็น
ไม่เห็น
96
ไม่เห็นคนบอกเนาะ
ไม่คนบอก
เก้าตลกตก
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
นั่งท่าหกก็เป็นท่าเนาะตัวท่าตลกตกเอ้ยจ้ะ
ตลกตก
ก็มาแต่เอง
โอ้
แกบดใจลิง
อืม
เร่งอย่างนั้นนู้นน่ะอยู่แต่ก็ว้าวบ่
อันนี้พระก็ตลกฟังเนาะ
อ๋อบอกลุงบอกว่าให้พูดเสียงเร่งดังกว่านั้นบอก อืมเสียงดังเลยบอกลุง
បើ ខ្លាំងផង ស្ដាប់មិនឮទេឡែណា
อืม
ได้
អូ
มา
ว่าសឹងវាតា
เย้ยเมื่อครั้งครั้งเย้ยครั้งครั้งมา
อืมจะบาเชง
បើប្រាក់ថាចំណាប់លឹចាក់ផេเลย
เก้า
ตกตก อย่ามันได้96អានោះត្រង់នេះគឺ មិន ចម្លេះទេអាមួយ
เนาะอันนั้น เปลี่ยนเนี้ย
96អាខាងនេះលឺម ទីនេះមិនចំណាប់ទេ
ส องคนก็มาบอกนะ
อืม
คนหนึ่งก็ว่าเก้าตลกตกคนที่สองก็ว่า6 9 6 6บอก96บอก
9ตลกตกអាមានអ្នកក៏96
อันนี้ก็ 96
គេអា មានអ្នក ក៏9ตลกตก
อืม
อันนี้ก็
តក៏
96ว่ะ
យូរបាន96ឬច្បាស់ចេញเลยណាអ
อ๋
เช่งเลย
ី
อ
ថា ប៉ុណ្ណេះហើយ
ได้ชัด
ได้ยินเสียงชัด
មិនចេញ មើល តែใน ការនេះ
ได้เสียงชัดเจนเลย
โอ้ยไม่เอา
ចេញ ប្រេះเลย
โน
តែការនេះបើ
โอ
ก็มาแล้วจะถ่ายรูปลงเฟซเอาไปดัง
้ สวัสดีค่ะลุงลุงสวัสดีค่ะ
ลือเต้
โอ้บ่ลุงไม่ได้ยิน
นักเนี่ย
ว่า
โอ้ลุง หูหนวกนะคะหูตึงนะคะท่านผู้ชม <laughs> ได้ยินไหมคะลุง ลุงสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
เออ
ค่ะ ลุงไปไหนมาคะนี่
ฮะ
ไปไหนมาคะโมไปหน้า
สุดแม่
โอ้มมารู้ภาษาไทย
โอ้ฟังไทยไม่รู้บ่
แม่
เออยายขแมร
แม่
ยายขแมรและ FC ทำยังไงจะฟังรู้บ่นี่ อ๋อลุงพูดไทยไม่ได้
ถ่ายไม่ได้
แล้วก็หูหนวกอีกต่างหาก
อยู่เจ้งมวกฟังอยู่มวกเจ้งอ่ะ
หูหนวกบ่
นะ
ฟังไม่ค่อยได้ยินบ่
อยู่มวกเจ้ง อยู่อาศัยเจ้งฟังเน็ต
อ๋อฟังไม่ค่อยได้ยินต้องถามลุงแล้ว
จับบ้านลูก
ลุงแปลให้หนู <laughs> ลุงแปลให้หนูหน่อย
น้ำแร่ยังหน้าเนาะ
<laughs> ไม่ลุงบอกว่าเจ้าของเลขเจ้าของเลขหนูได้ยินอย่างเงี้ย
เนี่ยจะฟังเลขทำ บุปรับเลขกีฬาเด้งเลขเอ้ยกินลงเฟซโต้ไปดัง
ไป
ลุงมาใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวให้ลุงเป็นล่ามเนาะเพราะว่าคุณลุงแกฟังไม่ได้ยิน
ปรับเลขกีฬากีตะเน่งเลขเลขเสยเส
อ๋อ
โอ
ย
้
รู้เลยเหลือลงหน่อย
ไหนอยู่ไหนลุงอยู่ไหนคะ
ลงหน้าเลขเสย
เอ้ชั่วตัว นู่นอย่า
เลขเสย
ไหนนอลุง
แปลว่าอะไรเนาะ กวง
กวง
กอง
กวงหรือนางแจ๊แก่กวงโมเอาเอา
ให้ตาแหละให้ลุงแล้ว
ลิงลักพยากระเจ้าบุญเลย
ลุงแล้ว
กอง
ไม่ฉัน
จานเพราะว่าหนูฟังไม่รู้อ่ะ
หน้าเลขโอเคเมอร์ว่าเลขเขียน
ไหนเลขเขียนอยู่ตรงไหนลุง เลขเขียนอยู่ตรงไหนคะ
เลขเซลเลขเซลนะ
เลขเซนนตรา
ได้
หน้าเวียโอเคเมอร์
ไหนอยู่ไหนขอดูหน่อยค่ะลุง
เอากี่ทายอ้อย เอากี่ดังเอาสนะกี่โตก็กี่มั่วรั่ว มันปรักสนะ
ลุงเจ้าของกระท่อมบอกว่า เจ้าของเลขมาแล้วนะคะว่าอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม
ถ้ามันม่วนนะนมมันไปตอบ
ถามมั่ว
โนบานเต้
ซะ เดี๋ยวนุ่นดอยกี
เออมั่วบ้าน
อ๋ออยู่ไม่ได้แล้วเนาะ
นางโนบานเอาเฮา
มันเลยเจงไป
หลวงปู่เรียกให้มาหาหนูแล้วนี่
เราเอาเฮาถึงได้เจโนบ้าน
จ้า โอ้กำลังเอา เลขให้เด้อนะคะท่านผู้ชมนี่เคยถูกบ่อยค่ะลุง
เคยทุกอยู่
แกให้ถูกไหมคะ ให้ถูกเนาะโอ้แกหูหนวกบ่ หูหนวก
หูหนวกแรงด้วยนะ
หัวหนวก
โอ้
เฮ้ยหูหนวกแรงเป็น
ต้องพูดดังๆเนาะ
หัวดัง
เด้อ
อยู่บ้านไหนนะคะลุง
อยู่บ้านอำปิน
บ้านอำปึน มาบ่อยไหมคะเนี่ย
มาบ่อยอยู่
อันนี้เจงรุ่ยเฮย
อย่างเราอยู่อันกันเจ้ง
เจงรุ่ยเฮยอันนี้
เจ้ง
จะเอางวดใหม่เลย
อันนี้มันเกิดจากยกเก้าตั้งแต่91อันนี้ก็
อ๋องวดที่ผ่านมาให้ 91
นี่จะเธอบรรโต เรียกใกล้เกิดหก
งวดที่ผ่านมาให้91มาลง ลุงไม่ได้ยินเด้อนะคะ
ได้ยินเด้อ
อ๋อนี่งวดก่อน91
อันนี้ออกแล้ว
ออกแล้วบอก
ออกแล้วนายเอามันยะเอามันทันออก
ไหนเอางวดที่ยังไม่ออก
เรื่องงวดเรา
อยู่มันทันเจ๊งนะ
เอางวดที่ยังไม่ออกเนาะลุงเนาะ
งวดเรา
อยู่มันทันเจ๊ง
อันนี้พูดดังหน่อยเพราะว่าลุงไม่ได้ยิน
นะทันเจ๊งมีดอะไรก็ได้
นี่ ตีมีดโอ้
ตีมีดตีเสียมตีอะไรทุกอย่าง
ขาลุงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อันนั้นใส่ขาเทียม
ครับ เทียมเป็นกำเนิด
อ๋อเป็นแต่เกิดบ่
มาก
รอนะคะรอสักพักนะคะว่า ลุง ให้ตัวไหนนะคะงวดนี้
นี่ลือน้อยลือง่ายนะ
ลือก็ดัง
เก็บรับลือง่ายนะ
เก็บปรับเลขที่ดัง
โอ้
ตอนปีปลิกอ่ะเนาะ
เคยลื
นั่งง่ายกันแน่ เฮ้ย
ได้ยินเสียง
96
96
9ตรกตก
เอาเก้าตลกตก
คิดว่า
เก้าตลก
96 9ตรกตก
เก้าตลกตก
เก้าตลกตก
96
96 งวดนี้มาลุง
ตลกตก
96 9ตรกตก
งวดนี้บอกค่ะ
เมื่อกี้นะ
มวนแน่บ่มวนแน่บ่
ฮะ
งวดนี้บอก
มวนนี่ไหมมวนแน่บ่ มวนหนึ่งจริงนี่บ่ที่16บ่
งวดนี้
มวนนี่มวนที่ 16
อ๋องวดนี้นะคะท่านผู้ชม
เบิ่งงวดนี้มันเจ๋งแก
มันเกิดเนาะ
งวดกร่อยไปไหน เมื่อได้กลา 46 อะไรกร่อยเจ๋ง
ท่านพูดไทย ลุงแกพูดไทยไม่ได้เด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินแปลให้นะคะลุงบอกว่ามีเสียงมาบอกตั้งแต่เช้า
36 ท้ายยังอ่ะ อัน นี้เองนะรักเก่าแน่นอนเลย
96 96ไว้อย่างนั้นนะคะ
นี่เดินบ้านทมิกวน
ไม่พ้นว่ะ
อ๋อ ใช้สมาธิบอก
กวนก็เคยไปหน่อย
หลับตา หลับตานะคะ โอ้มีพร้อมเลย
นี่ดังวันแน่ซะแน่
มีพร้อมเลยเมจิกด้วยท่านผู้ชมแอดมินมาเจอเป็นคนแรกครั้งแรกนะคะนี่ เจอเป็นครั้งแรกเด้อ <laughs> ไม่ใช่คนแรกนะคะท่านผู้ชม ลุงสุทนบอกว่าเจ้าของเลขมาแล้วนะคะ กำลังเขียนให้นะคะ
เสียเราจังเลยเอาเกโยมาสร้างมาถวาย มาบ้านปรักเจริญติงงามปิกอัพเลยซะแน่
ถูกจังๆเลยลุง3ตัว ฟังไม่ได้ยินนี่เนาะ
ได้ยินเนาะ
หูหนวกมาแต่เกิดบ่ค่ะอีก
โอ้โหเรามันตอนแก่แล้ว
อ๋อบ่
อันนี้มาแต่เกิด
ลุงให้อย่างงี้บ่ ตัวไหนบ้างเนาะไปเนาะ มีตัวไหนบ้างลุง
ปรับคือ
96 อ๋อ96เนาะลุงเนาะ896บ่ โอ้ย ตัดเอาเด้อเนาะ ลุงให้ปริศนาด้วยนี่ เขียนกลับ เนาะลุง
เรียนกลับก็ไม่ได้เรียนหนังสือเนาะก็
อ๋อไม่ได้เรียนหนังสือ
เรียนก็ ไม่ค่อยถนัด
ไหนลุง
นี่ผมจะงงเลย
อ๋อนี่นะ
บอกว่า66
มันสกลหาย มันสกลสมกกี
มันสกลปรับ ឮតែសំឡេង
มีเสียงคนบอก มีเสียง
ឮតែសំឡេង
อ๋อ มีเสียง
គេមើលឃើញ
ในเสียงเขาบอกมา เก้าตลกตก เก้าตลกตก เขาว่า
បើឮតែសំឡេង មិនឃើញគេ
ได้ยินแต่
เสียง បើឃើញធម្មតា
ได้ยินแต่เสียงเนาะ
ได้ยินแต่เสียง
เก้าอะไรนะลุง เอาพูดใหม่
เก้าตลกตก
เนี่ย
เก้าตลกตก គេថា
ได้ยินแต่
เก้าตลกตก ก็ 66 គេថា 66 ตอนสุดท้ายก็ว่า 99 จบเท่านั้นเอง
96 ด้วยเนาะ
96 เก้าตลกตก
แต่ไม่เห็น
96
ไม่เห็นคนบอกเนาะ
ไม่เห็นคนบอก
ได้ยินแต่เสียง
នឹងថា 6 ក៏មិនថាណោះ ទៅថាตลกตก អីចា <laughs> មកតែអេង
โอ้
គេបត់ចេះលេង រេងគេចាំជាងនោះណា
អានេះប្រាប់ក៏
វ៉ាវ
មក
อ๋อ บ่ ลุงบอกว่าให้พูดเสียงเร่งดังกว่านั้นบ่ เสียงดังเลยบ่ลุง
ស្ដាប់មិនឮទេឡែណា
ได้
អូ ច្បាស់ចេញវាតា
និយាយមកខ្លាំងៗ
ច្បាស់ឈិង
បើប្រាប់ថាចំណាប់ឬចាក់ផេះเลย
เก้า
ตกตก ចាមិនដឹង 96 អានោះត្រង់នេះ គឺមិនចម្លេះទេ អាមួយ 96 អាខាងនេះលឺមជាមិនចំណាប់ទេ
สองคนគេមកบอก អាคนหนึ่งก็ว่า เก้าตลกตก อาคนที่สองก็ว่า 966 บอก 96 บอก
เก้าตลกตก អាម្នាក់ក៏ 96
ម្នាក់ក៏ 96
គេអាម្នាក់ក៏ เก้าตลกตก
អាម្នាក់ក៏ 96
យូរបាន 96 ឬច្បាស់ចេញเลยណា
ចេញ
តែប៉ុន្តែហើយ
ได้ยินเสียงชัด
ชัดเจนเลย
โอ้ย
ចេញប៉េះเลย
โน่
តែអានេះបើ